ในโลกของ airsoft หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ bbgun สิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญคือรูปร่างของปืน ความสมจริง ระบบกลไก หรือแม้แต่การแต่งปืนให้แรงที่สุดเท่าที่กฎหมายจะอนุญาต แต่สิ่งหนึ่งที่คนมักมองข้ามไปนั่นคือกระสุน ลูกกลมๆเล็กๆที่วิ่งออกจากลำกล้อง วันนี้ผม Hunting Sniper เราจะพาคุณย้อนรอยศาสตร์แห่งกระสุนบีบีกัน จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงวิวัฒนาการ เทคโนโลยี วัสดุ และอนาคตของมัน กระสุนที่ดูเรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยวิทยาศาสตร์อย่างน่าทึ่ง บทที่ 1 กระสุนบีบีกัน ขนาดของกระสุนบีบีกันถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดในการกำหนดประสิทธิภาพและการใช้งานของปืนบีบีกัน โดยทั่วไปแล้วกระสุนบีบีกันมาตรฐานจะมีขนาดอยู่ที่ 6 มิลลิเมตร ซึ่งถือเป็นขนาดที่ได้รับความนิยมและใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก การเลือกใช้ลูกบีบีกันขนาด 6 มิลลิเมตรมีข้อดีหลายอย่าง ได้แก่ ความเข้ากันได้ของปืนส่วนใหญ่ในตลาด ความสมดุลของน้ำหนักและขนาดที่เหมาะสมต่อการรักษาวิถีกระสุนให้มั่นคง รวมถึงความง่ายในการหาซื้อกระสุนและอุปกรณ์เสริมต่างๆ สำหรับผู้เล่นบีบีกันทั่วไป ขนาด 6 มิลลิเมตรจึงถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดในเรื่องของประสิทธิภาพและความปลอดภัย บทที่ 2 วิวัฒนาการจากลูกโลหะสู่พลาสติกอัจฉริยะ ในช่วงเริ่มแรกของการพัฒนาบีบีกัน ลูกกระสุนที่ใช้ยังคงทำมาจากโลหะ เช่น ทองเหลืองหรือสังกะสี ซึ่งถือว่ามีน้ำหนักมาก และก่อให้เกิดความเสียหายเมื่อตกกระทบ จนเมื่อเวลาผ่านไป วัสดุอย่างพลาสติก ABS ได้ถูกนำมาใช้แทนที่ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยและต้นทุน แม้ขนาดของกระสุนบีบีกันจะมีให้เลือกหลากหลาย เช่น 8 มิลลิเมตรในบางประเทศ แต่ขนาด 6 มิลลิเมตรได้กลายเป็นมาตรฐานสากลในสนามแข่งขัน ด้วยความสมดุลทั้งในเรื่องของระยะการยิงที่ไกล ความแม่นยำ และแรงปะทะที่ควบคุมได้ นอกจากนี้ลูกบีบีกันยังมีน้ำหนักที่หลากหลาย โดยเริ่มตั้งแต่ 0.12 กรัม ไปจนถึง 0.5 กรัมขึ้นไป โดยน้ำหนักเบาจะพุ่งเร็วแต่เบี่ยงวิถีง่าย ในขณะที่น้ำหนักที่มากขึ้นจะเดินทางได้ช้ากว่า แต่ยังคงวิถีและเจาะลมได้ดีกว่า ผู้เล่นจึงต้องเลือกน้ำหนักให้เหมาะสมกับสนามและบทบาทของตนเอง เช่น ลูก 0.25 กรัม เหมาะสำหรับการเล่นทั่วไป ส่วนลูก 0.36 ขึ้นไป เหมาะสำหรับสไนเปอร์ที่ต้องการความแม่นยำในระยะที่ไกลขึ้น บทที่ 3 เทคโนโลยีการผลิตและคุณภาพ การผลิตลูกบีบีกันในยุคปัจจุบันไม่ได้เรียบง่ายเหมือนเมื่อก่อน ด้วยความแม่นยำระดับการแข่งขัน การผลิตแต่ละเม็ดต้องผ่านขบวนการฉีดขึ้นรูป หรือที่เรียกว่า injection molding ที่ควบคุมอุณหภูมิและแรงดันอย่างละเอียด ในลูกบีบีกันคุณภาพต่ำอาจพบปัญหาต่างๆ เช่น รูอากาศภายใน รอยตะเข็บจากแม่พิมพ์ หรือแม้กระทั่งรูปทรงที่ไม่กลมอย่างสมบูรณ์ ซึ่งส่งผลต่อทิศทางและความเสถียรของลูกกระสุนอย่างรุนแรง ลูกบีบีกันเกรดแข่งขัน จึงถูกออกแบบให้มีความกลมเกือบสมบูรณ์แบบ ผิวลื่น และผ่านการคัดเลือกขนาดที่ละเอียดระดับไมครอน ยี่ห้อชั้นนำอย่างเช่น BLS G&G Northlit Tokyo Marui ต่างพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง เพื่อให้ลูกบีบีกันของพวกเขาทำงานได้อย่างดีที่สุดในสนามแข่งจริง บทที่ 4 นวัตกรรมกระสุนยุคใหม่ แม้ว่ากระสุนบีบีกันจะมีขนาดและรูปร่างที่ดูเหมือนจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก แต่เมื่อเราขุดลึกลงไป เราจะพบว่าลูกกลมเล็กๆ เหล่านี้มีความหลากหลายในเชิงวัสดุ โครงสร้าง และการใช้งานมากกว่าที่คิด เพราะในปัจจุบันลูกบีบีกันไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อแค่ยิงออกไปให้โดนเป้าเท่านั้น หากแต่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์แต่ละสถานการณ์อย่างแม่นยำที่สุด เริ่มจากลูกบีบีกันมาตรฐานทั่วไปที่เราคุ้นเคยกัน นั่นคือบีบีกันพลาสติกทั่วไป ซึ่งผลิตจากพลาสติก ABS แข็ง โดยมีขนาด 6 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 0.2 กรัม ถึง 0.3 กรัม ลูกประเภทนี้ใช้ได้กับปืนเกือบทุกประเภท มีราคาถูก และใช้งานได้กว้าง จึงเหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่หรือต้องการซ้อมยิงทั่วไป อย่างไรก็ตามลูกบีบีกันประเภทนี้จะไม่ย่อยสลายหากทิ้งไว้ในธรรมชาติเป็นเวลานาน จึงเริ่มมีการแทนที่ในหลายสนามโดยลูกบีบีกันที่ย่อยสลายได้ เมื่อเข้าสู่ยุคที่ผู้เล่นและสนามแข่งขันหันมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมมากขึ้น กระสุนบีบีกันย่อยสลายได้ก็กลายเป็นทางเลือกใหม่ที่จำเป็น วัสดุที่ใช้มักเป็นพลาสติกชีวภาพอย่าง PLA หรือ PHA ซึ่งมีคุณสมบัติย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ภายในระยะเวลาหลายเดือนจนถึงหลายปีขึ้นอยู่กับแสงแดด ความชื้น และอุณหภูมิ สนามกลางแจ้งหลายแห่งในยุโรปและญี่ปุ่นถึงขั้นบังคับให้ใช้ลูกไบโอเกรดเท่านั้น เพื่อป้องกันการสะสมของพลาสติกในดิน ถึงแม้ราคาของลูกแบบนี้จะสูงกว่าลูกปกติเล็กน้อย มีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าหากเก็บไม่ดี แต่ก็ถือเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจคือ Tracer BB หรือ BB กันแบบเรืองแสง ลูกชนิดนี้มีการเคลือบสารเรืองแสงไว้ภายในและบนพื้นผิว เมื่อถูกยิงผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า Tracer Unit ซึ่งจะปล่อยแสง UV ส่องเข้าหาลูกบีบีกันในเสี้ยววินาที ลูกกระสุนเหล่านั้นจะกลายเป็นลูกไฟเล็กๆ ที่มองเห็นได้ในความมืดเสมือนกระสุนเลเซอร์ในการ์ตูนหรือเกม FPS เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเล่นในสนามกลางคืน การบันทึกวิดีโอ หรือแม้แต่การฝึกยิงเป้าด้วยสายตาในที่แสงน้อย จุดที่ต้องระวังคือลูกเรืองแสงมักมีราคาสูง และต้องใช้กับ Tracer Unit ถึงจะได้ผล ในกลุ่มนักแม่นปืนหรือสายสไนเปอร์ยังมีการพัฒนาบีบีกันน้ำหนักสูงพิเศษ เช่น 0.36 กรัม ไปจนถึง 0.50 กรัม ลูกเหล่านี้มีจุดเด่นคือสามารถต้านทานแรงลมได้ดีกว่า รักษาวิถีที่มั่นคงในระยะไกล และไม่เบี่ยงทิศทางง่าย ลูกหนักมักจะวิ่งช้าในระยะต้น แต่เสถียรกว่าในระยะปลาย จึงเป็นที่นิยมอย่างมากในสนามกลางแจ้งที่มีลมแรง อย่างไรก็ตามปืนที่จะใช้ BB หนักได้อย่างมีประสิทธิภาพจะต้องมีแรงดันที่สูง หรือระบบภายในที่แม่นยำเพียงพอ กระสุนบีบีกันที่เราเคยคิดว่าเหมือนกันหมดนั้น แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความหลากหลายทางเทคโนโลยี และยังคงมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา บทที่ 5 วิทยาศาสตร์เบื้องหลังลูกบีบีกัน เมื่อเราพูดถึงการยิงกระสุนออกจากปืนบีบีกัน หลายคนอาจนึกถึงเพียงกลไกไฟฟ้า แรงดันแก๊ส หรือสปริงที่ดันลูกออกไปเท่านั้น แต่เบื้องหลังของกระสุนบีบีกันที่ลอยผ่านอากาศนั้น กลับเต็มไปด้วยฟิสิกส์อย่างลึกซึ้ง อันดับแรกคือตัวแปรที่ชื่อว่า FPS ซึ่งหมายถึงความเร็วของลูกบีบีกันที่ออกจากปลายลำกล้อง ยิ่ง FPS สูง ลูกก็ยิ่งเคลื่อนที่เร็ว อย่างไรก็ตาม แค่ความเร็วอย่างเดียวยังไม่พอ เรายังต้องพิจารณาค่าจูล หรือพลังงานปะทะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของทั้งน้ำหนักลูกบีบีกันและความเร็วรวมกัน การเลือกน้ำหนักของลูกบีบีกันมีผลชัดเจนต่อทั้งระยะทางและความเสถียรของวิถีกระสุน ลูกที่เบาเกินไปจะเร็วก็จริง แต่ทิศทางเบี่ยงได้ง่ายแม้เจอลมเพียงเล็กน้อย ในขณะที่ลูกหนักจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่า แต่วิ่งตรงและสม่ำเสมอกว่าในระยะไกล อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือระบบ Hop Up ซึ่งเป็นหัวใจหลักของความแม่นยำในปืนบีบีกัน ระบบนี้จะทำให้ลูกบีบีกันหมุนย้อนขึ้นขณะทำการยิงออกไป ด้วยหลักการที่เรียกว่า Magnus Effect หรือแรงยกจากการหมุน ระบบนี้จะสร้างแรงยกที่ผลักลูกบีบีกันให้ลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้น และสามารถวิ่งเป็นเส้นโค้งราบยาวคล้ายกระสุนจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ การตั้ง hop up ให้แม่นยำนั้นจึงเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ผู้เล่นระดับสูงให้ความสำคัญมากที่สุด บทที่ 6 ลูกบีบีกันในสนามจริง เมื่อเราพูดถึงประสิทธิภาพของการยิงในสนามจริง กระสุนบีบีกันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งของระบบยิง แต่มันคือหัวใจของความแม่นยำโดยรวม ผู้เล่นหลายคนมักลงทุนกับปืนหลักหลายพันบาท แต่กลับใช้ลูกบีบีกันคุณภาพต่ำ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาทันที เช่น กระสุนติดลำกล้อง ยิงไม่ออก วิถีเบี่ยง หรือแม้แต่ทำให้ระบบ hop up เสียหายภายในเวลาไม่นาน การเลือกใช้ลูกบีบีกันจึงต้องสอดคล้องกับระบบของปืน เช่น ปืน AEG หรือปืนไฟฟ้าที่มีแรงขับปานกลาง มักเหมาะกับลูกกระสุนขนาด 0.2 ถึง 0.25 กรัม ในขณะที่ปืนอัดแก๊สอย่างแก๊ส blowback หรือ dmr อาจต้องใช้ลูกที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เช่น 0.28 ถึง 0.36 กรัม เพื่อให้แรงหมุนของ hop up ควบคุมวิถีกระสุนได้พอดี หากคุณคือสไนเปอร์ที่เล่นสนามกลางแจ้ง การใช้ลูก 0.4 กรัม หรือสูงกว่านั้นอาจทำให้กระสุนของคุณพุ่งตรงเสถียรและโดนเป้าหมายแม้ในสภาพลมแรง สนามแต่ละแห่งยังมีปัจจัยที่ต่างกัน เช่น บางสนามเป็น CQB ระยะใกล้ในอาคารที่ไม่มีลมพัดแรง ลูกเบาก็เพียงพอแล้ว แต่สนามกลางแจ้งบนภูเขาหรือพื้นที่โล่งต้องเลือกลูกที่มั่นคงและหนักกว่าเสมอ บทที่ 7 มาตรฐาน ความปลอดภัย และอนาคตของกระสุนบีบีกัน เมื่อมองไปข้างหน้า อุตสาหกรรมบีบีกันและลูกกระสุนบีบีนั้นกำลังเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในแง่ของเทคโนโลยีวัสดุ รูปแบบการใช้งาน และความยั่งยืน หนึ่งในเทรนด์ที่สำคัญที่กำลังมาแรงคือการพัฒนาลูกบีบีกันที่ตอบโจทย์ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทั้งวัสดุชีวภาพที่ย่อยสลายได้เร็วขึ้นและไม่ทิ้งสารพิษ อีกทั้งยังมีการวิจัยพัฒนาวัสดุใหม่ที่ทนทานกว่า แต่ยังคงรักษาคุณสมบัติที่ดีของลูกบีบีกัน เช่น ความกลม ความเสถียรในการยิง และน้ำหนักที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยิงโดยไม่ทำลายธรรมชาติ นอกจากนี้นักพัฒนายังคงให้ความสำคัญกับการออกแบบลูกบีบีกันที่มีประสิทธิภาพสูงในแง่ของวิถีกระสุน เช่น การปรับผิวของลูกบีบีกันให้ลดแรงต้านทานอากาศ หรือการเพิ่มความสมดุลด้วยเทคโนโลยีพิเศษในกระบวนการผลิต เพื่อให้ลูกบีบีกันวิ่งตรงมากขึ้นและเสถียรกว่าเดิม ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพของผู้เล่นในสนามแข่งขัน อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจคือการใช้เทคโนโลยีสีและการเคลือบผิวที่หลากหลาย เช่น ลูกบีบีกันแบบเรืองแสงที่สามารถยิงได้ในที่มืดทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน หรือการเคลือบสารที่ทำให้ลูกบีบีกันมีความทนทานต่อการขูดขีดและอากาศมากขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มอายุการใช้งานและการรักษาคุณภาพของลูกบีบีกันในการใช้งานจริง ในเรื่องของความปลอดภัย ยังมีการพัฒนาลูกบีบีกันที่มีการแตกตัวเมื่อปะทะเป้า ซึ่งช่วยลดแรงกระแทกและลดอาการบาดเจ็บของผู้เล่น โดยยังคงให้ความสมจริงและความสนุกสนานในการเล่นทำให้การใช้บีบีกันปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสนามที่มีผู้เล่นทุกเพศทุกวัย ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นได้ว่าลูกบีบีกันในอนาคตนั้นไม่ใช่แค่ลูกกลมๆที่ยิงออกไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การเล่นและความปลอดภัยของทุกคน และนั่นก็คือศาสตร์แห่งลูกกระสุนบีบีกัน บีบีกันไม่ได้เป็นเพียงของเล่นหรืออุปกรณ์สำหรับความสนุกสนานเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนถึงโลกของเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่ง ลูกบีบีกันแต่ละลูกที่ยิงออกไป ไม่ว่าจะเป็นลูกพลาสติกธรรมดา หรือลูกบีบีกันที่ผ่านการพัฒนาขั้นสูง ล้วนมีเรื่องราวและการออกแบบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เพื่อตอบโจทย์ทั้งในด้านความแม่นยำ ความปลอดภัย และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม การเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมา และวิวัฒนาการของลูกบีบีกัน ไม่เพียงช่วยให้เราเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังทำให้เราเห็นคุณค่าของเทคโนโลยี และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่ช่วยเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นให้กลายเป็นสิ่งที่ทั้งสนุก ท้าทาย และมีความปลอดภัย ในโลกที่เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมีบทบาทสำคัญ ลูกบีบีกันก็ยังไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย ด้วยวัสดุที่เป็นธรรมชาติ และนวัตกรรมที่เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้เล่นทุกคน สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ หรือผู้เล่นมือโปร ทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้ ที่บีบีกันจะยังคงเติบโตและสร้างสรรค์ความสนุกในรูปแบบที่หลากหลายต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเล่นบีบีกันและเปิดใจเรียนรู้โลกแห่งกระสุนบีบีกันอย่างเต็มที่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ